สวัสดีครับ พบกับ kakasoccer Review นะครับ วันนี้ผมนำรองเท้าที่เป็นกระแสตอบรับอย่างสูงใน เพจ Facebook ของเราเลยนะครับ นั่นก็คือตัว Mizuno ทีนี้ตัว Mizuno Neo นี้ผมเคยได้รีวิวไปแล้วนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องนำมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็เพราะว่าสินค้าตัวใหม่ที่นำเข้ามานะครับ นั่นก็คือตัวนี้ เป็นตัว Mizuno Neo ที่เป็นวัสดุหนังจิงโจ้ทั้งคู่นะครับ อ่าได้ยินไม่ผิดนะครับ นี่คือสินค้า Copy Top Mirror ที่ใช้วัสดุหนังจิงโจ้ทั้งคู่ในการผลิตนะครับ มันก็เลยกลายเป็นกระแส Talk of the Town อยู่ในเพจนะครับ ว่าตกลงแล้วพี่ครับมันใช่หนังจิงโจ้จริงๆไหม วันนี้ผมก็เลยมารีวิวไขข้อข้องใจให้ทราบกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปรีวิวคลิปนี้ครับ ถ้าพูดถึงในรูปลักษณ์ของรุ่น Mizuno แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Morelia Neo นะครับ เป็นรองเท้าสายสปีดที่ใช้หนังแท้ในการผลิตนะครับ ผมเคยได้รีวิวไปก็ตอนนั้นจะเป็นตัว เอ่อ Estella Neo ที่จะใช้เป็นวัสดุหนังจิงโจ้ครึ่งหน้านะครับ แล้วก็ด้านท้ายนี่มันจะเป็นหนังสังเคราะห์ ทีนี้ตัวนี้มันเป็นงานใหม่ที่เข้ามา มันจะใช้เป็นหนังจิงโจ้ที่มีคุณภาพสูงกว่านะครับ แล้วก็อันนี้สำคัญเลยคือเป็นรองเท้าที่ใช้หนังจิงโจ้ทั้งคู่นะครับผมขอย้ำเลยว่าทั้งคู่ เพราะว่าถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยครึ่งหน้าเนี้ยเป็นหนังจิงโจ้จริง แล้วก็ครึ่งต่อมาจากเนี้ยเขาจะใช้วัสดุเป็นหนังสังเคราะห์ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีคอลเลกชันตอนนี้เข้ามาอยู่สี่สีแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้หนังเป็นหนังจิงโจ้นะครับ แบบเดียวกับด้านหน้าเป็นหนังแท้นะฮะ ต่อไปจนถึงด้านส้นนะครับ นะครับ รอบรองเท้าเลย ตัวนี้เลยกลายเป็นรองเท้าที่มีคุณภาพสูง แล้วก็ถ้าสำหรับคนที่ชอบรองเท้าประเภทสายคลาสสิก มีความเร็วด้วย แล้วก็นุ่มสบายเท้า เหมาะกับคนหน้าเท้ากว้าง แนะนำเป็น Mizuno Neo หนังจิงโจ้ทั้งคู่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ผมเคยได้รีวิวไปแล้วนะครับว่าเป็นรองเท้าสายสปีด ดังนั้นชุดพื้นที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นชุดพื้นแบบเดียวกับตัว เอ่อ Estella Neo นะครับ แบบนี้เลยเป็นชุดพื้นที่มีการปรับปรุงตรงเรื่องปุ่มมานะครับ ตรงนี้นะฮะ จะสังเกตได้ว่ามีตัวที่เคลือบด้านบนของปุ่ม เนื่องจากว่าตัวก่อนหน้านี้นะฮะ ทาง Mizuno ทำมาเป็นปุ่มรอยต่อ แล้วก็มีอาการหักของปุ่มเนี่ยค่อนข้างเยอะ ตัวนี้มีการพัฒนาแล้วนะครับ แบบไหนจะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ ก็สังเกตง่ายๆเลยนะฮะ รุ่นเก่าเนี่ย ด้านท้ายมันจะเป็นปุ่มแบบ ไม่ใช่หยดน้ำ เป็นปุ่มรอยต่อเห็นชัดเจนนะครับ ตัวใหม่จะเป็นปุ่ม แบบนี้เป็นปุ่มรูปหยดน้ำแล้วแล้วก็นะครับ มันจะ เนี่ยฮะมีมีการเคลือบปุ่มขึ้นมา แข็งแรงทนทานมากแล้วก็แทบจะไม่หักเลยครับ ไม่มีปัญหาการหักอีกเลยนะครับ นี่คือความใส่ใจของแบรนด์ Mizuno ที่แก้ไขจุดบกพร่องนะครับ อันนี้ชุดพื้น ดีมากๆ แล้วก็น้ำหนักเบานะครับผม เป็นรองเท้าสายสปีดที่ ได้รับความนิยมมากที่สุดในญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ครับ นี่นะฮะชุดพื้นช่วยในการสปรินต์แบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้หลายคนสงสัยว่า ตรงประเด็นที่เขาบอกว่าพี่ครับแล้วมันใช้หนังจิงโจ้ทั้งคู่จริงๆไหมนะครับ เอาเป็นว่าผมจะมาไขข้อข้องใจแล้วก็ดูกันชัดๆตรงนี้เลยนะฮะ กล้องก็จะเดี๋ยวจะซูมให้ได้ใกล้ใกล้ระยะมากที่สุดเลยนะครับ เพื่อให้เห็นลักษณะ ทีนี้ถ้าเราไม่ทราบถึงคุณลักษณะหรือว่าประเภทของหนังเนี่ย คือจริงๆอะถ้าคนที่เคยใช้รองเท้าหนังจิงโจ้แค่ดูลายหนังแบบนี้เขาก็จะรู้แล้วนะว่าเป็นหนังประเภทไหน ซึ่งหนังวัวมันจะไม่ใช่ลายแบบนี้ ดูลายง่ายๆครับ เมื่อบีบดูนะฮะ ลายหนังจิงโจ้เนี่ยฮะมันจะย่นเป็นเส้นตรงแบบนี้ครับ นะครับ ถ้าเป็นลายของหนังวัวหรือว่าหนังกระทิงนะฮะ หรือหนังประเภทอื่นมันจะไม่ใช่เส้นตรงครับ มันจะออกเป็น กลมๆวงๆต่อๆกันครับ แต่นี่คือคุณลักษณะของหนังจิงโจ้เลยนะครับ แบบนี้ดูความนุ่มก็ได้ครับ ผมจับดูแบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะนุ่มนุ่มแบบโอ้โหนุ่มมากๆอะนะครับ มันนุ่มจนแบบ คือ เอาเป็นว่าใน คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเลยที่ผมจะ เอาของแท้ มาเทียบให้กันดู ตัวนี้เป็นตัว Neo นะครับ แต่ไม่ใช่ตัว Made in Japan เป็นตัว เอ่อ Neo ของอินโดนะฮะ ดูหนังนะครับ หนังจะเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะ พอรูดดูจะเป็น เห็นไหมครับ ลายหนังมันจะออกเป็นเส้นๆตรงๆนะครับ นะครับ นี่ฮะ นี่คือคุณลักษณะของหนังจิงโจ้นะครับ แล้วเมื่อเทียบกันดูนะฮะ ผมจะเทียบกันให้ดูใกล้ๆเลยนี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ ว่าหนังมันเป็นแบบเดียวกัน ซึ่งถ้าเป็นตัวของแท้ของ Made in Japan แล้วคุณภาพหนังมันจะดีกว่าตัวอินโดตัวนี้นะฮะ มันจะใกล้เคียงกับ ตัว Top Miller ตัวนี้เลยนี่นะครับ ดูลายหนังนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเถียงกันอยู่ใน Facebook นะครับ ว่าสรุปแล้วมันใช่หนังจิงโจ้หรือไม่ใช่หนังจิงโจ้นะครับ ตัวนี้ของแท้นะครับ อันนี้ของแท้นะฮะ ดูครับ ดูงานดูอะไรครับ ก็นี่ครับ อันนี้งาน Top Miller นะครับ ที่ทางเพจกาก้าขายอยู่นะครับ หนังจิงโจ้ของแท้ที่นี่ที่เดียวนะครับ เข้ามาดูแล้วก็ ผมผมขอบอกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวนี้เนี่ยสินค้าเข้ามาค่อนข้างน้อยนะฮะ ครับ วันนี้ก็คงต้อง บอกว่าน่าจะเป็นที่กระจ่างแก่ใจสำหรับใครที่ยังข้องใจอยู่นะครับ ว่าตัว Mizuno ที่ทาง kakasoccer ขายอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ คุณสมบัติเป็นยังไง คุณภาพแค่ไหนนะฮะ นี่เลยครับ ถือว่าถ้าตอนนี้นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนที่ชอบหนังแท้นะครับ หนังจิงโจ้เนี่ย ชอบความนุ่มๆเนี่ย เอ่อ ทางแอดมินเองก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้ให้กับทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าคุณภาพเนี่ยสุดยอดมากจริงๆ แล้วก็ใครที่ได้ไปใส่เนี่ย เอ่อ กระแสตอบรับมาดีทุกคนนะครับ ชอบมากแล้วก็สั่งตามมากันอีกหลายๆคู่นะฮะ วันนี้นะครับ kakasoccer ผมคงต้องขอ ลา สมาชิกทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ วันหน้าจะได้มีคลิปรีวิวรองเท้ารุ่นอื่นๆมาให้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ